โดยมาสเตอร์โพลได้เสนอผลสำรวจที่ไปเก็บตัวอย่างจากแกนนำชุมชนกว่า 610 ชุมชน ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 ธันวาคมนะคะ ผลสำรวจพบว่าแกนนำชุมชนกว่า 85% ค่ะ อยากให้สื่อนั้นช่วยทำให้คนไทยรักกัน สร้างความสงบแก่บ้านเมือง รองลงมากว่า 69% อยากให้สื่อเป็นกลางไม่เลือกข้าง ไม่เป็นเครื่องมือรับใช้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อีกกว่า 60% อยากให้สื่อนั้นนำเสนอข้อมูลเพื่อความปรองดอง อีก 59% นั้นอยากให้สื่อประจานผู้ที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียไม่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนนะคะ ในขณะที่อีกกว่า 56% อยากให้สื่อหยุดเผยแพร่ข่าวสารที่ส่งผลเสียต่อความรู้สึกของเยาวชน และก็อีกกว่า 50% อยากให้สื่อเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ปลุกปั่นความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนค่ะ เมื่อถามถึงข่าวดีที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดนะคะจากการที่นายกรัฐมนตรีมาเล่าให้ฟังในรายการคืนความสุขให้คนในชาติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะผลสำรวจพบว่าแกนนำชุมชนกว่า 90% บอกว่าข่าวประชาชนพร้อมใจทำความดีเพื่อถวายในหลวงเป็นข่าวดีนะคะที่รู้สึกว่าฟังแล้วมีความสุขค่ะส่วนกว่าอีก 79% นะคะบอกว่าเป็นข่าวพระอาการโดยทั่วไปของในหลวงที่ดีขึ้น 69% บอกว่าเป็นข่าวลูกกตัญญูที่ช่วยพ่อแม่ทำงานกวาดถนน 62% บอกว่าเป็นข่าวนักศึกษาหญิงกตัญญูดูแลพ่อผู้พิการจากการเป็นทหารใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนอีกโพลหนึ่งก็คือสวนดุสิตโพลนะคะไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องผลงานคสช.และก็รัฐบาลที่โดนใจประชาชนกว่า 1,600 คนในช่วงวันที่ 15-20 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะโดยกว่า 80% ค่ะประชาชนบอกว่าชื่นชอบผลงานการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันและก็ผู้มีอิทธิพลมากที่สุดอันนี้ยังครองอันดับต้นๆได้อยู่นะคะสำหรับผลงานนี้รองลงมากว่า 77% นะคะบอกว่ากิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนก็ยังเป็นผลงานที่โดนใจค่ะส่วนอีกกว่า 78% บอกว่านโยบายการลดราคาสินค้าและก็รองลงมา 76% บอกว่าเป็นเรื่องของการลดราคาน้ำมันค่ะ ส่วนดุสิตโพลก็ถามไปถึงของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนอยากได้จากคสช.แล้วก็รัฐบาลนะคะพบว่ากว่า 86% บอกว่าอยากจะให้กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศส่วนอีกกว่า 82% ก็อยากจะให้ปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบอย่างเข้มงวดต่อไปค่ะ